มันก็ท้าทายอยู่แหละแต่ว่า สู้
สามสองหนึ่ง
ทุกคนเราทุกคนก็น่าจะ รู้ว่า skill วาดรูปของฟอร์ดเนี่ยมัน มันเลยขั้นมัน beyond คุณแวนโกะไปแล้ว ไม่เป็นไรครับ ผมจะใช้จินตนาการ เข้าสู้ ทั้งหมดห้ารูปอันนี้รูปรูปยากมากไหมครับ
ไม่ยาก
ไม่ยากครับฟอร์ดสบายแล้วเนาะหน้าตาจริงจังมากเลย ไม่เป็นไรพี่เชื่อฝีมือฟอร์ดแค่ห้ารูปเอง
สามสิบวิ
อืม อันนี้เราต้องช่วยกันนะอันนี้ไม่มีใครชนะใครนะฟอร์ด พยายามเข้านะ สามสิบวิแล้ว อืม ทำไมจริงจังจังเลยอะ แอบดูไม่ได้ด้วย ยังไงดีเนี่ย
สิบวิค่ะ
สิบวิแล้ว เสร็จยัง
ห้าสี่
สามสองหนึ่งหมดเวลาโอเคเอาห้ารูปแรกก่อน
อ่า รูปที่หนึ่ง สิ่งนี้คืออะไร แล้วมันอยู่ใต้ทะเล
ปะการัง
เฮ้ยถูกสิ่งที่สองนี่คืออะไร
หลอดไฟ
ถูกสิ่งที่สาม
เบ็ดตกปลาเหยื่อ
ไม่ใช่อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เหยื่อเบ็ดตกปลา
อีกนิดนึงนี่นี่นี่คือหน้าคน
ขี้มูก
เอ้ยอยู่ที่ที่หน้าคนมีอะไรอยู่
ต่างหู เครียดอะ
อันนี้อยู่คนอยู่ในน้ำต้อง
ชูชีพ
อันนี้
เรือ
ไม่ใช่เป็นของใช้ เล็กๆเราชอบมาก
อ่างน้ำ ยาดม
ไม่ใช่มีมีฝอยๆด้วยเห็นไหมฟิตฟิตได้
ฮะ
เร็วฟิตฟิตได้เร็วเร็ว
ฟิตฟิตได้คืออะไรอะ
ได้เร็ว
น้ำหอม
ถูก
โอ้โห
คือถ้าไม่ถ้าถ้าไม่ใบ้นี่คือศูนย์คะแนนเลย <laughs> อ่าอ่าพี่พีทรับ
ครับ
Are you ready?
จับเวลาค่ะ
สิบวิสุดท้ายมาเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งกริ๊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 ง
อ่ะ รูปแรก
อันที่หนึ่งเนี่ยดาว
ฮะ
ดาวปลาดาว
ไม่ใช่ อ่า
อันที่
แมลงตูดวิบแวบ
หิ่งห้อย
อ่า
มะพร้าว
อ่า ตรงก้อนก้อนก้อนตรงกลางก้อนตรงกลาง
ไข่มุก
เออ
แว่นตาดำน้ำ
อ่า
ขอบคุณนะ
เดี๋ยวหมุนนะ ไปหมุน